สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่
ศูนย์กีฬาทางน้ำบึงหนองบอน
ศูนย์กีฬาทางน้ำบึงหนองบอน
วันนี้นะคะพวกเราก็มาทำกิจกรรมหลาย ๆ อย่างมากเลยค่ะ อยากให้ทุกคนนะคะ ติดตามชมในคลิปของเราค่ะ วันนี้เราทำอะไรไปบ้างคะ
พายเรือคายักค่ะ ถูกต้องค่ะปั่นจักรยาน
แล้วก็อะไรคะ แล้วก็มี surfboard ค่ะ แล้วก็มี windsurf ด้วยค่ะ ของแขกรับเชิญหนึ่งคนในคลิปของเรานะคะ อย่าลืมติดตามดูตอนต่อไป ไปกัน
เย้
การเดินทางนะคะก็จะมีรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ลงที่สถานีสวนหลวงทางออกที่ 2 พาราไดซ์พาร์คและต่อวินค่ะ อีกหนึ่งวิธีเป็นการนั่งรถเมล์สาย 334 บางนานิคมลาดกระบัง ลงที่พาราไดซ์พาร์คและต่อวินเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะสำหรับนะคะ ถ้าเรามาถึงแล้วเราก็มาเช็คอินที่จุดประชาสัมพันธ์ จุดประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับคนที่มาครั้งแรกเราก็เปิดแอปนะคะแล้วก็ยื่นให้พี่เขาแล้วก็พี่เขาจะให้ทำการเปิดแอปค่ะ
แอปพลิเคชัน STD Smart Member มีค่าใช้บริการอยู่ที่ 20-60 บาทต่อปี ใครที่เล่นไม่เป็นที่นี่มีบริการสอนสามารถลงเล่นได้เลยนะคะ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็ลงทะเบียนเรียนเรียบร้อยแล้ว
เรามีแขกรับเชิญหนึ่งคนนะคะ ที่เล่นกีฬาที่ไม่เหมือนพวกเรา หนุ่มเสื้อเทาค่ะ เล่น windsurf ค่ะ
แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่เรียนพายเรือคายักนะคะ
ตอนนี้นะคะเรามารอเรียน SUP board
ก็ตอนนี้นะคะพวกเราไปเรียนกันมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ถ้าใครที่มาเรียนนะคะ ก็มารับอุปกรณ์ตรงนี้ส่วนอันนี้จะไปเล่น SUP board ค่ะ ส่วนอันนี้ไปเล่นอะไร
คายักค่ะ
อย่าลืมติดตามดูพวกเรานะคะว่าจะมีคนตกน้ำหรือเปล่า
อายุ ทักทายหน่อย
ปล่อยมือเร็ว
แย่ละ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินไปเช่าจักรยานกันค่ะ ใช่ไหม ฝั่งนี้
ใช่ค่ะ
นี่ก็เป็นรายละเอียดเช่าจักรยานนะคะ นี่ ที่ร้าน Happy Bike เราก็ต้องมา ลงทะเบียนจ่ายเงินนะคะ2 ชั่วโมง50 บาทค่ะ
เริ่มที่ 0 กิโลเมตร
ว้าว เอ้ยเรากำลังเจอคู่อรินะคะแล้วตอนนี้ เราเป็นบูรณพลเรากำลังเจอกนก นู่นค่ะนู่น เอ้ย
ศูนย์กีฬาทางน้ำบึงหนองบอน เป็นสวนสาธารณะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ และยังเป็น pet friendly ใครที่พาสัตว์เลี้ยงมาต้องมีสายจูง และมีถุงเก็บอึของน้องๆนะคะ
เวลาปั่นจักรยานนะคะ ก็อย่าตัดหน้ากันนะคะ ตามกฎหมาย ถ้าใครตัดหน้าหรือว่าทำให้ผู้อื่นเกิดบาดเจ็บนะคะ ก็จะบาปนะคะ เราสามารถพาเบบีมาเดินกับน้องหมาได้นะคะ อุ้ยอันนี้อุ้ย อุ้ยเห่าด้วย อุ้ยอุ้ย หมาขนขาวกับหมาขนทอง นอกจากเราจะมาปั่นจักรยานแล้วนะคะ เราก็มาวิ่งออกกำลังกายได้ในวันที่อากาศดีนะคะ แต่ว่าช่วงนี้มี PM 2.5 ก็แนะนำให้ใส่หน้ากากอนามัยดูแลรักษาสุขภาพตัวเองค่ะ ขับรถเกินความเร็ว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตำรวจจับนะคะ ไม่ใส่หมวกกันน็อก
จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้ เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอ จังหวะเธอยิ้ม จังหวะเธอ
ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่1 กิโล เดี๋ยวให้ดูนะคะ1 กิโล 1 กิโล ไปกันต่อ ผู้หญิงเหรอ ตอนนี้นะคะก็ 2 กิโลนี้นะคะ ก็เหลือผู้รอดชีวิตอยู่3ท่านค่ะ อีกสามคนนั้นไปไหนคะ
น่าจะอยู่กลางทางค่ะ
ถู
ไม่ใช่สายซิ่งแบบเราค่ะก็เลยชิลหน่อย
กทิ้งไว้กลางทางค่ะ
ไปต่อค่ะ
ไปกันต่อ
ต้นข้าวมาเป็นคนดู มีปูมาสังเกตการณ์ลำโพงก็คือต้นตาลลำโพงก็คือต้นตาล เสียงหวานเหลือเกิน
ข้างหน้านะคะก็จะเป็นจุดชมวิวที่สูงที่สุดของ ศูนย์กีฬาทางน้ำบึงหนองบอนค่ะ แล้วก็ ใครที่ปั่นจักรยานมานะคะ ก็มีป้ายระวังว่า อันตรายทางชันโปรดจูงจักรยานค่ะ เราก็ต้อง หยุดแล้วก็จูงจักรยานขึ้นไปนะคะ เพราะว่ามันชันมากๆ ตอนนี้พวกเราก็อยู่บนจุดชมวิวสูงสุดของศูนย์กีฬาบึงหนองบอนแล้วนะคะ
ครับผม แล้วด้านหลังนะคะก็จะเป็นที่ที่เราเล่นกิจกรรมทางน้ำทั้งหมดนะคะ
ใช่ค่ะ ก็มีหลายกิจกรรมมากเลย แล้วก็ มีพวกออกกำลังกายต่างๆด้วยนะคะที่นี่
กิจกรรมอื่นๆนะคะ ก็จะมีเครื่องเล่นออกกำลังกายลานอเนกประสงค์ สนามบาสแล้วก็นอกจากนี้นะคะ ยังมีจุดให้อาหารปลาอีกด้วยค่ะ
ในที่สุดเราก็ทำสำเร็จค่ะ แล้วก็ทุกคนกลับมาอยู่รวมกลุ่มกันที่ เย้
โอ้ยตื่นคนมาก โอ้ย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 ให้มือด้วย
วันนี้นะคะเราก็จบทริปกันที่6:30ค่ะ ก็วันนี้สนุกสุดๆเลยค่ะ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้ามีโอกาสค่ะ บ๊ายบาย